ถ้าเราไม่ไปเยี่ยมเพื่อนไม่มีปฏิสัมพันธ์ก็ สู้เราส่งน้อยๆดีกว่าเรามีเวลาไปหาเพื่อนคบ เรามีเวลาไปหาเพื่อนนะคะพัฒนาทองทิพย์นะคะขอเป็นกำลังใจ ให้กับเพื่อนๆทุกท่าน สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ส่งคลิปเยอะ เข้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วนะคะ ป่าบ้าน เจ้าของนี่แหละพี่น้องเพราะมันป่าทางอื่นถ้าเราไม่ไปเยี่ยมเพื่อนไม่มีปฏิสัมพันธ์ก็ สู้เราส่งน้อยๆดีกว่าเรามีเวลาไปหาเพื่อนคบ เรามีเวลาไปหาเพื่อนถ้าเราไม่ไปเยี่ยมเพื่อนไม่มีปฏิสัมพันธ์ก็ สู้เราส่งน้อยๆดีกว่าเรามีเวลาไปหาเพื่อนคบ เรามีเวลาไปหาเพื่อนได้ เข้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆ ไปแล้วนะคะ ป่าบ้าน เจ้าของนี่แหละพี่น้องเพราะมันป่าทางอื่นไม่ขยับค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพัฒนา ตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่ครบค่ะเพราะว่าเราลงเยอะเกิน ลงน้อยๆไปเยอะๆลงให้เป็นเวลา เพื่อนๆนี่ดอกน้อยๆดอกน้อยๆค่อยๆเก็บเพิ่งเข้ามาพัฒนายังไม่ได้เห็ดเลยนะเนี่ย เพิ่งเข้ามาหาหน่อไม้ด้วยเนี่ยพี่น้องได้หน่อไม้ด้วย เก็บหน่อไม้ไปด้วยหน่อไม้ในป่าถ้าเราไม่ไปเยี่ยมเพื่อนไม่มีปฏิสัมพันธ์ก็ สู้เราส่งน้อยๆดีกว่าเรามีเวลาไปหาเพื่อนคบ เรามีเวลาไปหาเพื่อนได้ตัวไหนดำมันก็จะแก่ตัวไหนที่ไม่ดำมากก็ไม่ค่อยแก่ แต่ภาสีนี้มันเปลี่ยนดำมันเป็นสีดำนี่ดอกหนึ่ง ใส่เข้าไปข้างในอีกนะคะถ้าเราไม่ไปเยี่ยมเพื่อนไม่มีปฏิสัมพันธ์ก็ สู้เราส่งน้อยๆดีกว่าเรามีเวลาไปหาเพื่อนคบ เรามีเวลาไปหาเพื่อนถ้าเราไม่ไปเยี่ยมเพื่อนไม่มีปฏิสัมพันธ์ก็ สู้เราส่งน้อยๆดีกว่าเรามีเวลาไปหาเพื่อนคบ เรามีเวลาไปหาเพื่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะพัฒนาทองทิพย์นะคะขอเป็นกำลังใจ ให้กับเพื่อนๆทุกท่าน สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ส่งคลิปเยอะเห็ดได้เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะเพื่อนๆตอนนี้เพิ่งจะออกมาค่ะ ขอยืนยันตัวตนไม่ขยับค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพัฒนา ตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่ครบค่ะเพราะว่าเราลงเยอะเกิน ลงน้อยๆไปเยอะๆลงให้เป็นเวลา เห็ดอะไรเขาเอิ้นว่าเห็ดเพิงท่ามพี่น้องจ้า ดอกน้อยๆบ้านพัฒนาไม่ใช่บ้านเราไปได้ครบเราจะวิ่งจะขยับดีกว่านะคะเพื่อนๆสะสมเล็กสะสมน้อยเนาะ วันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็ได้เองค่ะเพื่อนๆจ้าขอเป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายตัวไหนดำมันก็จะแก่ตัวไหนที่ไม่ดำมากก็ไม่ค่อยแก่ แต่ภาสีนี้มันเปลี่ยนดำมันเป็นสีดำนี่ดอกหนึ่ง ใส่เข้าไปข้างในอีกนะคะเยอะกว่าถ้าเราทำคลิปเยอะส่งเยอะ แต่เราส่งอย่างเดียวเราไม่ไปมีปฏิสัมพันธ์ไม่มีเวลา สู้ส่งเป็นเวลาเอาเช้าเที่ยงเย็นเด็กบ้านทิ้งหมดแล้วพี่น้องมันแก่ทิ้งหมดแล้วเนี่ย เห็ดมันแก่ทิ้งนี่ บ้านมันเปื้อนกินไหมตัวไหนดำมันก็จะแก่ตัวไหนที่ไม่ดำมากก็ไม่ค่อยแก่ แต่ภาษีนี่มันเปลี่ยนดำมันเป็นสีดำนี่ดอกหนึ่ง ใส่เข้าไปข้างในอีกนะคะเห็ดได้เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะเพื่อนๆตอนนี้เพิ่งจะออกมาค่ะ ขอยืนยันตัวตนนะคะเพื่อนๆเอาแต่ดอกแข็งมัน หาหน่อไม้ไปด้วยเนาะ เนี่ย ค่อยๆเก็บออกมานะคะ ดอกเล็กๆเป็น กลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ค่ะ นะคะพัฒนาทองทิพย์นะคะขอเป็นกำลังใจ ให้กับเพื่อนๆทุกท่าน สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ส่งคลิปเยอะ เห็ดอะไรเขาเอิ้นว่าเห็ดเพิงท่ามพี่น้องจ้า ดอกน้อยๆบ้านพัฒนาไม่ใช่บ้านไม่ขยับค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพัฒนา ตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่ครบค่ะเพราะว่าเราลงเยอะเกิน ลงน้อยๆไปเยอะๆลงให้เป็นเวลา ค่อยๆเก็บออกมานะคะ ดอกเล็กๆเป็น กลุ่มเป็นกลุ่มอยู่ค่ะ นะคะพัฒนาทองทิพย์นะคะขอเป็นกำลังใจ ให้กับเพื่อนๆทุกท่าน สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ส่งคลิปเยอะ ดอกน้อยๆเนี่ยเท่าแล้วก็มี มันแก่แล้วก็มีอันอื่นนะวันนี้ไม่ได้ไปบ้านอื่นนะคะ ปกติจะไปเก็บที่อื่นมัน เลือกเอาค่ะ บางอันก็เท่าแล้ว บางอันก็ยังน้อยอยู่ ตัวไหนดำมันก็จะแก่ตัวไหนที่ไม่ดำมากก็ไม่ค่อยแก่ แต่ภาษีนี่มันเปลี่ยนดำมันเป็นสีดำนี่ดอกหนึ่ง ใส่เข้าไปข้างในอีกนะคะเพื่อนๆเอาแต่ดอกแข็งมัน หาหน่อไม้ไปด้วยเนาะ เนี่ย บอกดอกพึ่ง เห็ดพึ่งนะคะเห็ดพึ่ง วันนี้ก็จะมายืนยันตัวตนในคลิปยาวอยู่ในป่านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้าหานะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายตัวไหนดำมันก็จะแก่ตัวไหนที่ไม่ดำมากก็ไม่ค่อยแก่ แต่ภาษีนี่มันเปลี่ยนดำมันเป็นสีดำนี่ดอกหนึ่ง ใส่เข้าไปข้างในอีกนะคะเนี่ย เสียดายมันเนาะ เก็บเอาเสียดายมัน เอาไปเลือกเอาเนาะ นี่มัน พัฒนาก็จะส่งชั่วโมงละครั้งแต่ก่อน ส่งไปส่งมา เพิ่งเข้ามาพัฒนายังไม่ได้เห็ดเลยนะเนี่ย เพิ่งเข้ามาหาหน่อไม้ด้วยเนี่ยพี่น้องได้หน่อไม้ด้วย เก็บหน่อไม้ไปด้วยหน่อไม้ในป่าเราไปได้ครบเราจะวิ่งจะขยับดีกว่านะคะเพื่อนๆสะสมเล็กสะสมน้อยเนาะ วันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็ได้เองค่ะเพื่อนๆจ้าขอเป็นกำลังใจกับทุกคนว่านะคะเพื่อนๆสามเวลาแล้วก่อนนอนเนาะ ถ้าส่งเยอะเหมือนภาพโบนิ่ง ไม่ใช่ภาพโบนัส ภาพโบนัสลงภาพนิ่งเนาะ ได้เยอะกว่าถ้าเราทำคลิปเยอะส่งเยอะ แต่เราส่งอย่างเดียวเราไม่ไปมีปฏิสัมพันธ์ไม่มีเวลา สู้ส่งเป็นเวลาเอาเช้าเที่ยงเย็นดี เพิ่งเข้ามาพัฒนายังไม่ได้เห็ดเลยนะเนี่ย เพิ่งเข้ามาหาหน่อไม้ด้วยเนี่ยพี่น้องได้หน่อไม้ด้วย เก็บหน่อไม้ไปด้วยหน่อไม้ในป่านะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นดอกเล็กๆค่ะ นี่ เก็บเอา ดอก ตัวไหนดำมันก็จะแก่ตัวไหนที่ไม่ดำมากก็ไม่ค่อยแก่ แต่ภาษีนี่มันเปลี่ยนดำมันเป็นสีดำนี่ดอกหนึ่ง ใส่เข้าไปข้างในอีกนะคะเพื่อนๆเอาแต่ดอกแข็งมัน หาหน่อไม้ไปด้วยเนาะ เนี่ย ไม่ขยับค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพัฒนา ตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่ครบค่ะเพราะว่าเราลงเยอะเกิน ลงน้อยๆไปเยอะๆลงให้เป็นเวลา นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆเป็นดอกเล็กๆค่ะ นี่ เก็บเอา ดอกนะคะพัฒนาทองทิพย์นะคะขอเป็นกำลังใจ ให้กับเพื่อนๆทุกท่าน สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ส่งคลิปเยอะไม่ขยับค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพัฒนา ตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่ครบค่ะเพราะว่าเราลงเยอะเกิน ลงน้อยๆไปเยอะๆลงให้เป็นเวลา เพิ่งเข้ามาพัฒนายังไม่ได้เห็ดเลยนะเนี่ย เพิ่งเข้ามาหาหน่อไม้ด้วยเนี่ยพี่น้องได้หน่อไม้ด้วย เก็บหน่อไม้ไปด้วยหน่อไม้ในป่าเพื่อนๆนี่ดอกน้อยๆดอกน้อยๆค่อยๆเก็บเนี่ย เสียดายมันเนาะ เก็บเอาเสียดายมัน เอาไปเลือกเอาเนาะ นี่มัน เห็ดได้เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะคะเพื่อนๆตอนนี้เพิ่งจะออกมาค่ะ ขอยืนยันตัวตนเนี่ย เสียดายมันเนาะ เก็บเอาเสียดายมัน เอาไปเลือกเอาเนาะ นี่มัน เพื่อนๆนี่ดอกน้อยๆดอกน้อยๆค่อยๆเก็บเพิ่งเข้ามาพัฒนายังไม่ได้เห็ดเลยนะเนี่ย เพิ่งเข้ามาหาหน่อไม้ด้วยเนี่ยพี่น้องได้หน่อไม้ด้วย เก็บหน่อไม้ไปด้วยหน่อไม้ในป่า เพิ่งเข้ามาพัฒนายังไม่ได้เห็ดเลยนะเนี่ย เพิ่งเข้ามาหาหน่อไม้ด้วยเนี่ยพี่น้องได้หน่อไม้ด้วย เก็บหน่อไม้ไปด้วยหน่อไม้ในป่าอื่นนะวันนี้ไม่ได้ไปบ้านอื่นนะคะ ปกติจะไปเก็บที่อื่นมัน เลือกเอาค่ะ บางอันก็เท่าแล้ว บางอันก็ยังน้อยอยู่ เข้าไปแล้วค่ะเพื่อนๆไปแล้วนะคะ ป่าบ้าน เจ้าของนี่แหละพี่น้องเพราะมันป่าทางอื่นเนี่ย เสียดายมันเนาะ เก็บเอาเสียดายมัน เอาไปเลือกเอาเนาะ นี่มัน ดอก ป่าบ้านเจ้าของ ที่ตั้งกล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ พัฒนาสิพาเก็บเห็ด โอเคตั้งกล้อง เราไปได้ครบเราจะวิ่งจะขยับดีกว่านะคะเพื่อนๆสะสมเล็กสะสมน้อยเนาะ วันละนิดวันละหน่อยเดี๋ยวก็ได้เองค่ะเพื่อนๆจ้าขอเป็นกำลังใจกับทุกคนได้เยอะกว่าถ้าเราทำคลิปเยอะส่งเยอะ แต่เราส่งอย่างเดียวเราไม่ไปมีปฏิสัมพันธ์ไม่มีเวลา